โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมพี่ต๊ะ หกล้อซิ่งครับ แกเสร็จยังเนี่ย
ยัง
เสร็จไหมวันนี้
อุ้ยตกใจหมด
เอาสูบบุหรี่อยู่นี่หว่า
ผมเอาแต่กล่องก็ว่าเอาว่าเอาเครื่องว่าเอาอะไรแต่งข้างในเหรอ
เออโอ้
เดี๋ยวลืมใส่
เฮ้ยเบิร์ยางเลยเบิร์ยางเลยดิ ไปถ่ายช่างเกมเบิร์ยางเลย
ไม่เบอร์หรอก
โอ้ทำมาเป็นเลย
ก็รอตีลังกาไปอีก
โอ้ยรอบนี้ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ แบบ สองสามตลบแน่นอน
ทำไมไม่สูบบุหรี่ด้วยวะ
บุรีรถไอ้ตา เฮ้ย
เอาบุหรี่หาย
เฮ้ยตาไป โอ้ หาดิ ว้า
ไม่ใช่เขาไม่ได้เสื้อแล้ว เมื่อกี้คีบบุหรี่อยู่ไหม เอาเมื่อกี้คีบบุหรี่อยู่ไหม
ข้อหา
ทำบาปเรามากเลยนะเยอะ ดูแล้ว
จะตายอย่างร้องยังไงร้อง ร้อง
เขาเก็บไว้ร้องกับ
โอ้
ล้างฉี่ไม่ใช่
ฉีกเลย
รุยเลย โอ้
จะไปติดนะเนี่ยคันนี้ลงหลุมก็ไม่ได้แต่ช่างเอี่ยวอ่ะ ติดดังเองน่ะ
แบบไหนวะแต่ดังเอง
มันดังเอง
แสดงว่าตัดสปริงก่อนนะ
นั่นแหละ ลงหลุมหน่อยๆมันดังเอง
ตั้ง ตั้ง
เรียบร้อยครับ
ตัดติดรถเมล์เด้อ
ถ้าผมติดพี่คงติดก่อนผมพี่เป็นคนตัด
โอ้เด็กบอกนะ
ไปขโมยจากโรงพยาบาลไหนมาวะเนี่ย เอานี่เหรออันเดิมมันเป็นงี้เหรอ
นี่ปิดถังแล้วก็มานั่งรูปบริเจนะตู้
เดี๋ยวไปหา ที่ร้านค้าก่อน
หยิบใส่กันแล้ว
เรือ
บอกว่าอยู่บนบก
ลุงยิด ถือคนละถุงหรอกเด้อ
เออ
บอกว่าอยู่บนบก
แล้วถุงเดียวกันก็ว่าอยู่อีกอันหนึ่ง ก็หยิบใส่กันเมื่อกี้แล้วก็เอาไปให้น่ะ
โอ้ เรือ
หรือมาถูกไหมน่ะ
เออ ยินบ่ ฮะ โอ้สายไฟอะไรต่ออะไรรุ่นเวียและลาย
เอาไหนว่าไปเปลี่ยนหน้าใหม่
อะไรมันครบ
ได้ไปเปลี่ยนหน้าใหม่เลย
สั่งอะไรมาผิดสี ไอ้ยะ ไฟช็อตแล้วเนี่ย พี่เอาถ้าผมหนีบหูพี่
เอ้ย
ก็บอกแล้วผมจะมากวน คอยพวกเกี่ยวเด้อ เฮ้ยใครวะ พี่เอาลูกน้องพี่มาหา น่ะลูกน้องพี่มาหา สวัสดีครับ อันนี้มันชื่ออะไรวะไอ้เต้งใช่ไหม โอ้ชาเขียวเป็นเหตุครับ
ครับมาเจอคนดังครับ
โอ้ เจ๊จ๋าผู้เอามาหา
นี่
ฮะ อย่างนี้แล้ว
อะไร
เจอคนดังครับช่องไหนไม่รู้ครับ
เวียวลูกพี่มาหา
สวัสดีครับพี่ด่วน สวัสดีครับ โอ้
ลูกพี่ช่างเอี่ยวมาแล้ว
ปลารวย
ลูกพี่ช่างเอี่ยวมาหา
อันนี้รถใครไม่รู้ครับ
อันนี้ ใส่สองตัวเลยบ่ เสร็จไหมวันนี้
เอ้ยกู
ทำไมของขาดของไม่พอของหาย
คนนี้ กล้องสองตัวเลย
รู้จักกันพอดี
ต้องให้รีวิวนี้ ว่าให้รีวิวเลยวะ ทำท่อเลยเนาะ
ตอนนี้
ของไม่ครบครับเนี่ย ไม่เสร็จแน่ๆเลย
เอา
มึงอยู่ไหนนี่ มึงอยู่ไหน ไอ้ตัวหน่อยเนี่ย
ยังหยับ
มึงอยู่แถวนี้แหละ
มันถูกไหมน่ะ
บ่แม่นหรอกพ่อมึงขับ มึงไปหาพ่อมึงมาเลย
ปวดหัวเลยครับยังเอียว ของไม่ครบครับ
ว่าซื้อมาอยู่นะแต่
นี่ไงประเสริฐประโคนชัยไง
สวัสดีพี่น้องประชาชน บ่
ประโคนชัยมีเดร้านประเสริฐอะ ใกล้ๆเอง
ขี้เกียจไป
โอ้น่ะรถผมจอดอยู่ข้างนอกอะ
เอาหรอกใส่
ลงกัน
ไม่รู้
อยู่ด้วยกันสวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน
อยู่ฝาง
วันนี้มาเจอช่องดังครับ
หาว่าไปทั่วหลัง หาว่าไปทั่วหลัง
เสียตะหรือเสียหลวยครับ
ไหนเขามาอยู่บ้านด้วยกันอ่ะ
บ่
เอาหมายถึงว่าไปมาหาสู่
ดังตรงไหน <laughs> พูดให้สองดู
ถ้าไปที่ดินด่วนนะครับดินด่วนอยู่นี่ครับตามมาได้ครับแต่ซื้อเบียร์มาด้วย
<laughs>
ซื้อมาสักลังนะครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เสีย
วันนี้วิ่งงานอะไรครับ ได้รถไปล้างไหมเนี่ย ฮะ เพิ่งไปล้างมาได้2 วันเปื้อนอีกแล้ว
วันนั้นอ่ะวันนั้นมันขับมอไซค์ตามผมตั้งแต่ร้านเนี่ยมันขับมอไซค์ตามมาถึงนู่นอ่ะ
ตามตัวยากจริงปลาหลวย
ตามตัวไอ้คนหนึ่งทำงานเนาะเอ็งจะขับรถตามมันทำไม
7 ปีเนาะ 7 ปีเนาะ ไปดูที่ทำงานเสียรวยเนี่ย
กินธรรมดาโลกไม่จำครับต้องกินทางตูด มันออกไป
เกมติด
แจกจริงเหรอ
เออแกมันด้วย
เอา
เอามาให้เราเปลี่ยนนะ
เร็วๆ
เออกินจังสั้นเลย
กินแบบนั้นแหละ
นี่ติงก็เอาอันนี้เทมาติงจะไปใส่น้ำแข็งทำไมเนี่ยเปลี่ยนแก้วก่อนนี่นะ
เอาก็วางทับกันละ
โบวางทับน้ำมันก็อยู่ข้างนอกซะเนาะ
เสียดาย
โง่คนบ่หวานเนาะกินถือแก้วแตก
ศาสนา
4 ชั่วโมงผ่านไป
ต่อระบบลมครับ เอ็งพูดอะไรพูดคนเดียวนี่ ฮะ
เจ้าก็ว่าบาป
ว่าหนักสลัว
คนเดียว เหรอหนึ่งคน สองคน
เออมีที่วางดีเว้ย
มันต้องแบบน้ำชา
เอ
หาเจ้ามืออยู่
อตะ เปิดเอากันไกรในกล่องสีฟ้าอยู่หน้ารถอ่ะ
เด็กเสิร์ฟ
ฝั่งนี้เหรอ
เฮ้ยอันนี้ก็แตก
เด็กเสิร์ฟมันต้องใส่กระโปรงสั้นๆดิ
มันอยู่ในกล่องจูนนั่นแหละ
กล่องจูนสเดเจ๊ กันไกรสีฟ้า ในกล่องสีฟ้าโอ้อะไรวะ กันไกลในกล่องสีฟ้า โอ้ย โอ้รถเขามีแต่อะไรดอกเว้ย รถขี่เมียแต่เสดยโอ้
อ่ะ
ครับ
70,000 เนี่ยแต่
เขาเรียกเลยเด้นั่น
ฮะ
เรียกแล้ว
แม่นบ่
กินเลย
โอ้ จะเอาลงไงวะเนี่ย ถือว่าเอาตั้งให้ก่อนดิ นี่เอาวางให้ก่อน เออนั่นแหละ ฮะ
ไม่เห็นหน้าเรา
บ่หูกันเอ้าเฮ้ยก็ไปกินเขาเสีย โอ้
ไปสี่ขุน
อย่าบอกนะอันนี้ก็รั่วน่ะ
ตกข้างใน 3 ขุนถ้าข้าง
ฮะ
แม่
นอกไม่ได้
ฮะ
รั่วหน่อยๆนี่
ได้อยู่เพราะว่าผมดูเมื่อวานนี่อยู่
เออ อะไร
มันจะได้ไม่โดนถ้อยเสียซื้อมา
แต่เดิมๆ
โอ้ย FC ตีเล็กน้ำตัวนี้ FC ตีเล็กตัวนี้
ไหนลองบีบดิ
ได้อยู่นะ
เอาจังหวัดตุรกีดิ
จังหวะตุรกีดิ
ไหน อะตุรกี อะไรนะจังหวะอะไรตุรกีบอก
พี่ให้วิชาไปตอนไหนเนี่ย
ไลฟ์สดได้ไหนพูดให้ถูก
FC คนไหนอยู่แถวนี้นะครับมา
เงยไม่นั่นน่ะสิ
ปวดหัว อะไรไม่ครบกู
งอจริง
พี่วุฒิทำไม่ได้หรอกวันนี้อ่ะซื้ออะไรมาไม่ถูก
ติดคันนี้ด้วยด้วย ซื้อมาให้แล้วคิดค่าแรงเท่าไหร่ คิดค่าแรง
ต้องคิดเพิ่มเจ้ารักแต่คอยไป แกไปลงคลิปแล้วนี่ FC บอกว่าอีกตัวหนึ่งอยู่บนคิตตี้บนว่า
หมาตัวนี้
ใช่
ว่าจะต้มลิงไม่ได้ต้มเลย
นี่
นี่แหละเขาถามว่าทำไมถึงว่าช่างเอี่ยวเหมือนลิง
เจอทักทายได้ครับ
โอ้
ขอสามชาติตุรกีหน่อยเดี๋ยวพี่วุฒิจะบีบให้ฟังค่ะพี่ เดี๋ยว
ถามว่าไฟหลุดเอาลิ้นเลียเบิ้ง
เรียกเบิ้งแน่ เข้าแล้ว
ไม่มีตัวแปลงไฟครับ
ทำรายการ
เสียบกับรถเลย มีปั๊มลมปั๊มลมยังใช้ได้ไหมนี่
ได้
สวัสดีสวัสดีเจ๊ก้อยครับ เข้ามาดู
เขาจะเอาออกแล้ว
เลยทำหน้าใหม่ดิ
ซีจากสตึกครับ
ทำ
โว้
โอ้ โห จ้า
แต่ดังแล้วพี่น้อง
พี่เหี่ยวทำไมแต่นี้ดังปูดวะ
พอเราอยู่บนเสียจนาวะตะตะบานเลย
แต่ดังทุกอย่างค่ะ ดังทุกอย่างอ่ะถ้าช่างเหี่ยว
ไม่ซิ่งก็สาย
ทำ ตดก็ดัง
อะไรอะไรก็ลั่นครับ
จ้าเบอร์14ให้หน่อยดิหาให้หน่อยดิหา
เอาใช้อยู่คนเดียว
ใช่ ลุกขึ้นหาเลย
เนาะ นี่นะโอ้นี่16
เฮ้ย น้ำหก
ไม่เห็นหรอก
มาดูเจ้าซิตี้ครับ
ใช้คนเดียวตามมาแต่คนอื่น โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผมทีนี้สวัสดีครับ